เคยสงสัยกันไหมครับว่าเบื้องหลังโปรเจกต์เจ๋งๆที่เราเห็นกัน ไม่ว่าจะเป็นในห้องแลบหรือในห้องประชุมเนี่ย มันมีรากฐานมาจากอะไรกันแน่ วันนี้เราจะมาแกะกันดูเลยครับว่ามันมีเสาหลักอะไรบ้างที่ค้ำจุนโปรเจกต์เหล่านี้อยู่ เอาล่ะครับคำถามก็คือ อะไรคือเคล็ดลับหรือส่วนผสมลับที่ทำให้โปรเจกต์มันเวิร์กหลายคนอาจจะคิดว่ามันต้องมีสูตรสำเร็จอะไรบางอย่าง แต่ถ้าผมบอกว่าจริงๆ แล้วมันไม่มีทางลัดหรือส่วนผสมลับอะไรเลยแหละครับ แต่มันคือการกลับไปที่เบสิกเลยครับ นั่นคือทักษะพื้นฐาน 4 อย่างที่เป็นเหมือนเสาหลักค้ำโปรเจกต์เอาไว้ แล้ว 4 อย่างนี้มันก็ทำงานเชื่อมโยงกัน ขาดอันไหนไปไม่ได้เลย มาเริ่มกันที่เสาต้นแรกเลยนะครับ เรื่องของเครื่องมือและอุปกรณ์ คือพูดง่ายๆเลยโปรเจกต์จะดีแค่ไหน มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเครื่องมือที่เราใช้เนี่ยมันดีพอและพร้อมใช้งานหรือเปล่า ทีเนี้ยพอพูดถึงเครื่องมือเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าต้องมีของแพงๆ หรือของที่ดีที่สุดนะฮะ แต่หัวใจสำคัญมันอยู่ที่ว่าเราใช้มันเป็นหรือเปล่า ตั้งแต่เรื่องเบสิกเบสิกเลย อย่างการวัดค่าต่างๆ ให้เป๊ะ การเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมใช้งานเสมอ หรือถ้าต้องใช้เครื่องมือพิเศษก็ต้องเข้าใจมันจริง ๆ และที่สำคัญไม่แพ้กันเลย คือพอใช้เสร็จแล้วก็ต้องดูแลรักษาให้ดีด้วยครับ ใช่เลยครับ การเตรียมพร้อมนี่แหละ คือจุดเริ่มต้นของทุกอย่างเลย เหมือนติดกระดุมเม็ดแรกให้ถูกนั่นเองครับ ถ้าเม็ดแรกถูกที่เหลือมันก็ง่าย โอเคครับ จากเรื่องเครื่องมือเรามาต่อกันที่เสาต้นที่ 2 กันเลย เรื่องของการเก็บข้อมูลครับ บอกเลยว่าข้อมูลเนี่ยมันเหมือนเป็นหัวใจของโปรเจกต์เลยนะ เป็นหลักฐานเดียวที่จะบอกได้ว่าสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดเนี่ยมันจริงแท้แค่ไหน แล้วข้อมูลที่ว่าเนี่ยจุดเริ่มต้นของมันเลยก็คือสิ่งที่เราเรียกว่าข้อมูลดิบหรือ raw data ครับ มันคือข้อมูลสดๆ ซิงๆ ที่เราวัดได้เก็บได้จากการทดลองเลยนะ ยังไม่ได้ผ่านการปรุงแต่งใดๆทั้งสิ้น ถือว่าเป็นแหล่งความจริงที่บริสุทธิ์ที่สุดของโปรเจกต์เราเลยก็ว่าได้ แล้วจะเก็บข้อมูลดิบพวกนี้ไว้ที่ไหน นี่แหละครับสมุดบันทึกการทดลอง นี่คือเครื่องมือที่สำคัญสุดๆ เลยนะ การจดทุกอย่างลงไปแบบละเอียดยิบทุกขั้นตอนเนี่ย มันไม่ใช่แค่การลืมนะครับ แต่มันทำให้ทุกอย่างโปร่งใส ใครก็สามารถกลับมาตรวจสอบได้ว่าเราทำอะไรไปบ้าง แต่เดี๋ยวก่อน มันก็มีคำถามตามมาว่า สมมุติเราทดลองไปครั้งเดียวเปรี้ยง ได้ผลออกมาเลย แล้วเราจะมั่นใจได้แค่ไหนว่า ผลที่ได้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องฟลุก และนี่แหละครับ คือที่มาของสิ่งที่สำคัญมาก ๆ ในวงการวิทยาศาสตร์เลย นั่นก็คือการทำซ้ำหรือที่เรียกว่า replication พูดง่าย ๆ คือการทดลองซ้ำๆเพื่อเช็คให้ชัวร์ว่าผลที่เราได้มาครั้งแรกเนี่ยมันเชื่อถือได้จริง ๆ นะ ไม่ได้เกิดจากความบังเอิญ แล้วต้องทำซ้ำกี่ครั้งล่ะ โดยทั่วไปเลยนะครับ อย่างน้อยๆ คือ 3 ครั้ง ถึงจะเรียกว่าน่าเชื่อถือได้ เรื่องนี้สำคัญมากๆ นะครับ เพราะในวงการวิทยาศาสตร์เคยมีดราม่าใหญ่เลย ที่เรียกว่าวิกฤตการทำซ้ำ คือมีงานวิจัยเยอะมากที่พอคนอื่นเอาไปทำตามแล้ว มันไม่ได้ผลเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นการทำซ้ำเนี่ยมันไม่ใช่แค่ทำตามๆกันไป แต่มันคือการสร้างความไว้วางใจในผลงานของเราเลยล่ะครับ มาถึงเสาหลักต้นที่ 3 กันบ้างครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่บอกเลยว่าต่อรองไม่ได้เด็ดขาด นั่นก็คือเรื่องความปลอดภัย เพราะไม่ว่าผลการทดลองจะออกมาเลิศเลอแค่ไหน มันก็ไม่คุ้มเลยถ้าต้องแลกมาด้วยอุบัติเหตุครับ ทีนี้ checklist ความปลอดภัยเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ก็เริ่มตั้งแต่เรื่องพื้นฐานเลยครับ อุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคล หรือ PPE พกแว่นตา เสื้อกาว ถุงมือ ต้องพร้อมเนี่ยแล้วก็ต้องทำตามกฎของที่ทำงานหรือห้องแลบอย่างเคร่งครัดเลยนะ ต้องรู้ด้วยว่าสารเคมีหรืออุปกรณ์ที่เราใช้อยู่เนี่ยมันมีอันตรายอะไรบ้าง แล้วถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมาจะต้องทำยังไง รู้วิธีปฐมพยาบาลไหม และสำหรับคนที่ต้องออกไปทำงานนอกสถานที่ ก็ต้องระวังเรื่องสภาพอากาศ สารพิษ หรือแม้แต่สัตว์ต่างๆ ด้วยครับ และแล้วเราก็เดินทางมาถึงเสาหลักต้นสุดท้าย เสาต้นที่ 4 นั่นคือเรื่องของการทำงานเป็นทีม และการสื่อสาร เพราะเอาเข้าจริงโปรเจกต์เจ๋งๆ ส่วนใหญ่เนี่ยมันไม่ได้เกิดจากคนคนเดียวนะครับ แต่มันเกิดจากพลังของทีม พลังของการทำงานร่วมกัน และจะทำงานเป็นทีมยังไงให้มัน work มันมี step ของมันอยู่นะครับ 1 เลย ต้องแบ่งบทบาทหน้าที่กันให้ชัดเจน ใครทำอะไรรับผิดชอบตรงไหน 2. ต้องคุยกันบ่อยๆ ครับ มีประชุมอัปเดตความคืบหน้ากันตลอด 3. คือการประสานงาน ต้องทำให้แน่ใจว่างานของทุกคนมันสอดคล้องกัน ไม่ใช่ต่างคนต่างทำ และสุดท้ายซึ่งสำคัญมากๆ คือเวลาเจอปัญหาต้องช่วยกันแก้ ไม่ใช่โทษกัน แต่ลุยไปด้วยกันในฐานะทีมเดียวกันครับ เห็นไหมครับว่าทั้งเรื่องเครื่องมือ เรื่องข้อมูล ความปลอดภัย และทีมเวิร์กสี่อย่างนี้มันคือเสาหลักจริง ๆ ที่ค้ำโปรเจกต์เอาไว้ ขาดอันใดอันหนึ่งไป โปรเจกต์ก็อาจจะล้มได้เลย แต่ถ้ามีครบทั้ง 4 เสาที่แข็งแรง โปรเจกต์นั้นก็จะสำเร็จได้อย่างแน่นอนครับ แต่ก่อนจะจากกันไปนะครับ อยากจะฝากคำถามทิ้งท้ายไว้ให้คิดกันเล่น ๆ ว่าไอ้ทักษะทั้ง 4 อย่างที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย มันจำเป็นแค่ในห้องแลบหรือแค่ตอนทำโปรเจกต์ใหญ่ ๆ เท่านั้นจริง ๆ หรอ หรือว่ามันอาจจะปรับใช้ได้กับทุกเรื่องในชีวิตประจำวันของเราเลยก็ได้ ลองไปคิดกันดูนะครับ